招呼 นะคะ 打招呼 ก็คือการทักทายนั่นเอง 打招呼 เตอเอาตา 上打 จื้อเอา招呼 打招呼 ทักทาย พูดคุยกัน เบสิกเลยเนาะ 早上 สวัสดีตอนเช้า จื้อเอา招上音早 ชื่ออัง上去音上 早上 จื้อเอา招上音早 ชื่ออัง上去上 早上 สวัสดีตอนเช้า 早上 早上 ก็คือสวัสดีตอนเช้า 早安 ก็สวัสดีตอนเช้า จื้อเอา招上音早安 早安 จื้อเอา招上音早安 早安 สวัสดีตอนเช้า ทักทายกัน 你好吗 คุณสบายดีไหม 你好吗 เนออีนี上音你 เฮอเอาเฮา上音好 มออามา เนออีนี上音你 เฮอเอาเฮา上音好 มออามา 你好吗 คุณสบายดีไหม มาต่อตรงนี้ 我很好 อูโอวอ上音我 อูโอวอ上音我 เฮอเอินเฮิน上音很 เฮอเอินเฮิน上音很 เฮอเอาเฮา上音好 เฮอเอาเฮา上音好 我很好 ฉันสบายดี 谢谢。谢谢你呢。
ขอบคุณ แล้วคุณล่ะ คำว่า 你呢 ก็คือแล้วคุณล่ะ 谢谢 ใช้คำว่า ซี อี ซี อี เอ ชี ชี อิน 谢 สองรอบ ซี เอ ชี ชิน 谢 谢谢 เน อี นี 响音你 เน เอ เน 你呢 ซี อี เอ ชี ชี อิน 谢 ซี อี เอ ชี ชิน 谢 เน อี นี 响音你 呢 เน เตอ เธอ เนอ 呢 你呢 谢谢 你呢 คำว่า 谢谢 ขอบคุณ ฉันก็สบายดี 我 我也 นะคะ 我 อู โอ ว 响音我 อี เอ เย 响音也 อี เอ เย 响音也 อู โอ ว 响音我 เสียงสาม เสียงสาม ออกเสียงเป็นสองสาม อู โอ ว 响音我 我也很好 มันคือ 很好 ก็เป็น 很好 นะคะ คำว่า 很好 สะกดยังไง เฮอ เอิน เฮิน 响音很 เฮอ เอิน เฮิน 响音很 เฮอ เอิน เฮิน 响音很 เฮอ เอา เฮา 响音好 เฮอ เอา เฮา 响音好 เหมือนกัน สามสาม ออกเสียงเป็นสองสาม เฮินเฮิน 养音很 很好 นะคะ สนใจในส่วนของบทเรียนเชื่อมเสียงทัก @456mbxu สนใจในการที่เราจะสะกดแบบนี้ได้นะคะ มันต้องเรียนทั้งหมด สาม สี่ ห้า ห้าบทนะคะ บทละ 2 คอร์ส 2,500 บาทนะคะ ห้าบทคูณ 5 เข้าไป 2,500 คูณ 5 นะคะ ตัวนี้จะเป็นเรื่องของสะกดพินอินสามบท สะกดจู้อินหนึ่งบทนะคะ พินอินจู้อิน แล้วก็ในส่วนของผันเสียง จริงๆ มันเจ็ดบทด้วยซ้ำ 17,500 บาท ทัก @456mbxu คัดจีนเครือปุ้ย จะได้ทั้งหมดนี้นะคะ แล้วก็ถ้าได้เสร็จแล้วใครสนใจเรียนต่อ มันก็จะมีคอร์สสะกดพินอินจู้อินข้างคำอีก 2,500 บาท ทักมาได้เลย ไปทีละบทก็ได้นะคะ @456mbxu คัดจีนเครือปุ้ย